เป็นเพียงคำแนะนำของทางประเทศจีน
วันนี้ก็วันอา
ซึ่งเราก็พร้อมรับฟังนะฮะ
สาฬหบูชานะคะก็
ส่วนที่นายอนุทินระบุชัดว่าคุณสีจิ้นผิงเนี่ยเตือนไทยถึงสามครั้งว่า
เป็นวันเข้าพรรษาเนาะ จะมาเล่าเรื่อง
หากเดินหน้านโยบายจะกระทบกับการท่องเที่ยวจีนเนี่ย
ที่หนูไปวัดมานะคะ มีหลายที่เลย
ซึ่งนักท่องเที่ยวจีนคุณนายกบอกว่าหายไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นายกถามกลับว่า
ไปหลายที่อยู่นะคะสายมูสายทำบุญโดยเฉพาะเลยนะคะ
แล้วมันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมที่นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยหายไป
ก็ไป
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
ซึ่งคน้ก็ตอบกลับมานายกเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นแล้ว
วัดที่ฉะเชิงเทราวัดที่สมุทรปราการวัด
ห้วยขวางยังไม่มีเลย
แถวอยุธยานะคะ
ถูกต้อง เขาบอกว่า
ตอนนั้นไปทัศนศึกษาเนาะ
แล้วนายกบอกว่า
ไป
ท่านอดีตมทหนึ่งออกไปได้ไม่นานลืมซะแล้ว
วัดอะไรนะ วัดศรีสันเพชรนั่นแหละ วัด
เหตุผลที่นักท่องเที่ยวจีนไม่เดินทางมาเที่ยวไทย
อ่า พระเมรุอะไรสักอย่างนั่นแหละ
เอาจริงๆเนี่ยเรื่องจริงๆคืออะไรครับ มันคือเรื่องความปลอดภัยจริงๆนะก็คือส่งสีกันแต่ว่าประเทศไทยเนี่ย
แล้วก็ไปตอนนั้นไปเวียนเทียนเนาะ หนูตอนนั้นหนูยังมองเห็นอยู่ไปเวียนเทียนหนูก็ไป
เป็นแบบว่ารากฐานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นเหมือนของพวกสแกมเมอร์ทั้งหลายเนี่ย
ไปบางทีก็ไปกับเพื่อนไปกับ
พร้อมย้ำว่ามันเป็นเรื่องความปลอดภัยที่นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยไม่เข้ามาไทย
น้องแล้วก็ไปกับครอบครัวนะคะ หนูไปฟัง
ซึ่งความจริงแล้วตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนในโลในในช่วง
พอ
low season เนี่ย
ไปฟังพระเทศน์เสร็จแล้วอะ
ลงไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ตอน ก่อนจะฟังพระเทศน์ใช่ไหม
แต่เรามีนักท่องเที่ยวจากยุโรปเข้ามาเติมมากขึ้นพร้อมยอมรับว่านักท่องเที่ยวจีนลดลงจริงครับเพราะมีมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศอยู่แล้วคนจีนเขาก็เที่ยวในประเทศเขา
หนูก็เดินเวียนเทียนเดิน โบสถ์มันก็แบบ ใหญ่อยู่มี เขาคือประเด็นคือมีคนเยอะอยู่นะคะ
เที่ยวในประเทศเขา
แล้วก็
แล้วตอนนั้นหนูก็ผ่านโบสถ์ร้างด้วย
มีปัญหาหลายเรื่องทั้งเรื่องปัญหา call center
หนูก็
การตัดน้ำตัดไฟเมื่อมี
สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมโบสถ์นี้มันไม่เปิดไฟไม่
เมื่อจะตัดก็ตัดยาก แล้วก็ต้องสั่งแล้วสั่งอีกไม่ทราบว่าได้คิดเรื่องนี้บ้างหรือเปล่า
ไม่มีคนเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็
แต่ยืนยันว่าไม่ใช่อย่างนั้น
เออที่จีนสิบสองปันนาก็เหมือนเชียงใหม่เลย
ถาม น่าจะถามใครไม่รู้นั่นแหละ
ใช่
มีอาหารไทยสตรีทฟู้ดไทยครบหมดเลย
จำไม่ได้ว่าทำไมโบสถ์นี้ไม่เปิด
ก็อย่างนี้มันน่าจะกว่าไหม
ใช่เดียว
ไฟ เขาบอกว่าเป็นโบสถ์ร้างอะไรสัก
จากลาวอ่ะนั่ง
สิบสองปันนา
อย่างนี่แหละ
ไป
เหมือนเชียงใหม่เลยมีแบบ
แล้วก็อุ้ย โบสถ์ร้างเหรอคือมันโบสถ์ที่ยังสร้างไม่เสร็จเนาะ
อาหารไทยอะอยู่ในนั้น
เอาไปก็แค่ข้ามจากหนองคาย
คือมันจะมีแบบที่กั้น
ที่เวียงจันทน์แล้วก็นั่งไปได้สิบสองปันนา
ไว้อะไม่รู้เพื่ออะไรนะ
เอาไปฟังเสียงนายกสักนิดนึงครับ
แต่หนูก็ไม่ได้เจออะไรนะคะ ผีเผลอ หนูก็ไปเวียนเทียนตามปกติ
ท่านอดีตมทหนึ่ง ออกไปได้ไม่นานลืมซะแล้ว
ไปเวียนเทียนหนูเวียนหนูตั้งแต่ตาดีเนี่ยคือไปบ่อยมาก
ลืม
เข้าพรรษา อาสาฬหบูชา มาฆบูชา วิสาขบูชาหนูไปบ่อยมากเลย
โดยให้เหตุผลว่าจะมีการทำบุญสร้างพระ
หลังโรงเรียนหยุดนะคะบางที
หลังจากนั้นเมื่อถึงบ้านของสีกากอฟนะครับก็ถูก
ให้หยุดวันเดียวอย่างเงี้ยหนูก็ ไปเวียนเทียนแล้วก็รีบกลับมานอน แล้วพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนนะคะ
สีกากอฟเนี่ยถวายน้ำให้ฉันนะครับและเมื่อฉันแล้วก็ไม่ได้สติ
มีใคร มีประสบการณ์แบบไหนมาเล่า
หลังจากนั้นตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวของพระมหาบุญเลิศนั้นได้ถูกถ่ายภาพแบล็กเมลไปแล้วนะครับ
สู่กันฟังได้นะคะ เออเนี่ยมีเรื่องหนึ่ง เรื่องวัดนี่แหละหนูไปที่ไหน
ทั้งนี้เจ้าอาวาสท่านยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่ทราบเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสีกากอฟกับพระมหาบุญเลิศเลยหลังจากทราบข่าวก็รู้สึกว่าเสียดายมากเนื่องจากว่าหากท่านเป็นพระ
ไม่ไม่น่าไม่น่าจำ จังหวัดไม่ได้นะคะ มันเป็นโบสถ์ แล้วก็มีแอร์นะคะ มีลิฟต์ด้วย มันวัดอะไรก็ไม่รู้ หนูก็จำไม่ได้นะใครจำได้ก็บอกชื่อวัดหน่อยนะคะ
ก็อยากจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ตัดประโยชน์ให้แก่ ประเทศชาติได้อีกบ้างนะครับ
จังหวัดไหน
ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับดูอุบัติเหตุที่จังหวัดปทุมธานีกันหน่อยนะครับมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักชนทางเท้าแล้วกระเด็นไปฟาดเสาไฟฟ้าเสียชีวิตนะครับบริเวณถนนบางขันหนองเสือ
หนูก็ ไป วัดนั้น แล้วก็ พ่อหนูก็พาไป โบสถ์เนาะโบสถ์ที่มีแอร์ แล้วแอร์คือเย็นมาก แล้วพระประธานเราก็งง เอ๊ะ
ในพื้นที่ของตำบลคลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับในที่เกิดเหตุเจอศพของนางสาวสุกัญญาวัยสิบเจ็ดปีเป็นนักเรียนม.
นี่วัดจริงหรือว่าวัดในห้าง คือมีแอร์ แล้วก็มีบันไดเลื่อนมีลิฟต์ขึ้น โอ้โห คือหรูหราเลิศแล้ว
ปลายในโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่นะครับสภาพก็
กระจกประตูก็เป็นประตูกระจกแล้วก็หน้าต่างก็เป็นกระจกหมดเลย
มีเลือดไหลออกจากศีรษะเป็นจำนวนมากนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการเจอรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตนะครับในชิ้นส่วนถูกพังเสียหายและก็มีหมวกกันน็อกวางอยู่ข้างรถนะครับคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงดังแล้ววิ่งออกมาดูนะครับ
คือหรูหราอลังการมากเลย คือหนูนอนเล่นตรงนั้นสักพัก หนูก็ นอนเล่นโอ้ยเย็นดีอยากนอนที่วัดนี้มากเลย <laughs> นะคะ
เห็นเด็กนักเรียนคนดังกล่าวหายใจเฮือกใหญ่แล้วก็นิ่งไปเลยนะครับ
ก็ไปทำบุญเนาะ
หลังจากนั้นจึงตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
แล้วสักพักก็ออกมาแล้วก็กลับบ้าน แต่ไม่รู้ว่าวัดอะไรนะ
โดยต่อมาไม่นานนะครับญาติของน้องที่เสียชีวิตได้เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุแต่ว่ายังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะครับ
ตอนนั้นหนูก็ไปวัดที่ฉะเชิงเทราไป กระซิบหูหนูแล้วก็ไป
เนื่องจากว่ายังทำใจไม่ได้เจ้าหน้าที่จึงต้องมีการประคองตัวออกไปซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมีการตรวจสอบสาเหตุของอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ดูพระพิฆเนศ องค์ใหญ่ แบบ ใหญ่ ที่สุดในของของประเทศไทยเลย
และนี่คือทั้งหมดของข่าวใหม่ต้นชั่วโมงในช่วงนี้นะครับฝากไว้ช่วยกดไลค์และไขความจริง
น่าจะเป็นวัดวัดอะไรไม่รู้สักอย่างนะลืมอยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงด้วยแหละ ไปกับเพื่อน
แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าเลิกกับสามีชาวต่างชาติ
เพื่อนบางทีก็ไปด้วยนะคะ
แล้วทีนี้มีน้องหมาที่เลี้ยงไว้เจ็ดตัว ก็คือพันธุ์ชิวาว่าเป็นสุนัขพันธุ์น้อยๆตัวเล็กๆอ่ะ
แล้วไปไหนอีกอ่ะ
และทีนี้ก็ฝากไว้สิบวัน
นี่ต้องไปวัดนี้
เดี๋ยวเคลียร์เรื่องบ้านเรื่องย้ายเรื่องอะไรกันก่อนเดี๋ยวจะมารับน้องผ่านไปสามเดือนไม่มา
มี สถาปัตยกรรมสวยหลายที่เลย
ติดต่อไม่ได้เงินก็ไม่โอนมาให้
ไป
ทีนี้เขาก็เลยงงครับว่าอ้าวแล้วไงล่ะเนี่ยจะมาเอาหรือไม่มาเอาก็ไม่มาบอกติดต่อก็ไม่ได้อีกร้านรับเลี้ยงเนี่ยตั้งอยู่ซอยคลองประธานมิตรสิบหกครับตำบลหนองปลือบางละมุงชลบุรีก็เลยไปคุยกับคุณบัญชา
พระราชวังเก่า วัด ที่ ถ้าเป็นแถวอยุธยาก็เป็นวัดที่พม่าตั้ง ปืนใหญ่ไว้ยิงนะคะ ก็ น่าจะเป็นวัดพระเมรุเนี่ยแหละอะไรสักอย่าง
แล้วก็ไปเนี่ย เห็นเขาอุ้มน้องชิวาว่าเจ็ดตัวที่ถูกทอดทิ้งเนี่ย
แล้วก็ไปวัดที่สุพรรณนะคะวัดป่าเลไล
นะซึ่งเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ลูกจากคอกเดียวกัน
เป็นวัดที่ขุนช้างขุนแผนนะคะมา
ที่บัญชาก็บอกว่าได้ที่รับน้องมาทั้งหมดเลยนะ
อะไรสักอย่างเนี่ยแหละหนูก็จำเรื่องไม่ค่อยได้หรอก
เจ้าคนที่เจ้าของเนี่ยเขาก็จ่ายค่าดูแลบางส่วนเท่านั้นนะไม่จ่ายครบเลยนะ
ก็ ใครมีอะไรแชร์ประสบการณ์มาเล่าให้ฟังได้นะคะ
เขาอ้างว่าสิบวันเดี๋ยวมารับคืนหลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลย
ไปหลายที่เลยแหละแต่
โทรไปก็ไม่รับข้อความไปก็ไม่มีตอบกลับ
จะไม่รู้จะเล่ายังไงคงเกินชั่วโมงหนึ่งกว่า
กระทั่งยี่สิบห้า มิถุนายนเขาติดต่อกลับมาทางข้อความบอกว่าเดี๋ยว